เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Identity V นะก็วันนี้เนี่ยผมจะมาซื้อสิ่งที่ผมอยากได้มาในตลอด 3 เดือน คือผมรอคอยสิ่งของนี้มาเป็นระยะเวลาประมาณ 3 เดือนได้แล้ว เพราะว่าผมก็เล่นเกมนี้มาประมาณ 4 เดือนใช่ไหมและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปเห็นสิ่งนี้ในช่องคนอื่น แล้วผมแบบว่ามันเท่มาก และนี่ก็คือเครื่องประดับของ The Ripper นะครับผมเป็นเครื่องประดับที่หลายๆคนบอกว่ามันเป็นระดับแบบของแรเลย นานๆทีมันจะเอากลับมาขายก็ตอนนี้เขาเอากลับมาขายแล้วนะเหลือ17 วัน ผมก็ได้เติมซื้อแพ็กเกจหนึ่งในเกมเนี้ยอันนี้มันจะให้เพชรมาเนี่ย 6,888 เลยนะซึ่งผมก็ซื้อมาแล้ว แล้วผมก็มีอยู่แล้วด้วยก็เลยซื้อได้เลยครับมาโอ้โหโคตรอยากได้มาตั้งนานแล้วนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น The Ripper กันซึ่ง The Ripper นี่ก็เป็นตัวที่ผมยังไม่มีตัวละครเหมือนกันแต่ผมมี skin นะโอเคกดเช่าไปก่อน เรียวๆเลย นี่ครับผมเรามี skin นี้ด้วยนะกระดูกทมิฬก็เรียกได้ว่ากับเอฟเฟกต์เคียวของเราเนี่ยมันเข้ากันมากนะเพราะ skin นี้มันก็ออกแนวแบบมืดๆอยู่แล้วด้วยกระดูกดำอ่ะก็เข้ากับเคียวเราแน่นอนโอเคก็คลิปที่จะได้ลงเนี่ยก็เป็นวันที่ 8 ใช่ไหมซึ่งเป็นวันที่ผมต้องไปเกณฑ์ทหารนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยมาครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่เรียบร้อยแล้วหูยแล้วเป็นเคียวยาวๆใหญ่ๆติดหลังด้วยนะไม่ใช่เครื่องประดับอันเล็กๆนะบอกให้ แล้วเจอเป็นนักคริกเก็ตไง เดินหลอกมาจังหวะนี้แล้วหูฟังผมหลุด ตอนนี้เสียงออกลำโพงหูดูเอฟเฟกต์ด้วย เท่จัด อุ้ยแล้วมาตีคริกเก็ตใส่ไง ระหว่างนี้ก็ใส่หูฟังแป๊บนึงนะ อ้าวหูฟังมันหลุดอะไรตอนนี้อะ โอ้โหมีปัญหาครับขออภัยด้วย คนยิ่งตื่นเต้นอยู่ พับมาดิ ไม่พับก็เอาไปก่อนหนึ่งเทือ นี่คือผมไม่ได้เล่นไอเดนมา9 วันแล้วนะเนี่ย เรียกได้ว่านับวันได้เลย แล้วก็ปาดแบบบลูทูธไว้ก่อน แล้วโดนด้วยไง เอ้ยโหดไปเดี๋ยวดูท่าอุ้มด้วย ลากขา โคตรสะใจมันนี่เลยเฮ้ยมันดื้อมันซนไง อยากจะลากนานๆ โหชอบชอบชอบ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์ เครื่องนี้มีคนแน่ๆครับ เพราะว่ามี เครื่องแบบประมาณครึ่งเลยนะ แต่เหมือนจะฉีกออกไปแล้วนะ ไม่ได้อยู่ละแวกนี้แล้วน่าจะไปทางบ้านเล็กเครื่องหน้าสั่นโอ้สั่น3 เครื่องเลยครับ เครื่องนั้นปล่อยแล้ว คนตรงนั้นน่าจะมาช่วยนะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะวิ่งไปคุมโซนเลยตกเฟส2แล้วด้วยครับ ยังไม่มาหรอเหมือนจะมาแล้วแหละแต่อยู่ใกล้ๆ เวลาเขาเอาสุดยังอะ โอ้โหเอฟเฟกต์ อันนั้นหนึ่งเลยหรือเปล่า อุ้ย เอ้ย ถือว่า เฮ้ยโหไฟวิวขอแผลก่อนโอเคอย่างน้อยก็ยังได้แผล ไม่ค่อยสวยนะใช้เลือดช้ามาก ตัวเรามันก็ติดแอคด้วยเด้ แจ็คนี่เป็นตัวละครที่แบบติดแอคมากในระดับ10เลย แล้วผมเอาแผลฟรีไม่สน เราชิวๆได้นะเกมนี้ผมก็ไม่ได้อยากที่จะแบบว่า ตีเลียดเกินไปแต่ไอคิกเก็ตต้องไม่รอดว่ะ เราไปไหนแล้วเนี่ย จะเห็นรอยแล้วครับ ไอคิกเก็ตต้องโดนออกจากเกมไปก่อนนะ อุ้ยหือน้อง ดีนะผมกดคลิกซ้ายพอดี มันนี่เลย ออกจากเกมไปก่อนหือเอาหน้าลากไงลากลากถูๆ ไป ออกจากเกมเป็นหนึ่งนะเครื่องบ้านใหญ่สั่นครับเดี๋ยวเราจะไป เช็คเรตติ้งหน่อยว่าบ้านใหญ่มีใครอยู่หรือเปล่า เห็นหน้าผมละ จะโดดเหรอ ปาดเหงื่อไปก่อน นี่ขนาดไม่ได้เล่นนานก็ยังโหดครับ ร่างของเด็กแว่นนะ จับลากมาเลยครับ <laughs> ชอบอ่ะ นั่งเก้าอี้ไปก่อน โอเค แต่วันนี้ก็มองหาคนนะเครื่องหน้ามี โอเค2คนแล้ว รู้ตำแหน่ง2คนท้ายแล้วนะ อยู่ซ้ายกับขวาเราเลยครับ อย่างนี้ก็คุมโซนแบบจากระยะไกลเอานะ เฮ้ย เหลือเครื่องเดียวแล้วไม่ค่อยดีละ หญิงตาบอด ผมลืมไปว่าเกมนี้มีเธอด้วย เอ้ยเกือบแล้วอุ้ยแล้วเครื่องติด และแจ็คมันเช็ดเลือดช้าจังวะ โอ้โห มันควรได้ไหมล่ะ เฮ้ยมันช้าเกินทุกคนเห็นป่ะ คือเมื่อกี้ผมควรที่จะได้ไหมอ่ะ เฮ้ย โอ้แจ็ค คือผมกดคลิกซ้ายรัวๆจัดอะเมื่อกี้ ดูมันติดแอค ตัวละครที่แอคที่สุด แต่มันเท่เลยโอ้โหดูลาก โอเค ถ้าได้3จะโอเคมากอย่าที่จะคิดที่จะไปช่วยเลยนักแต่งเพลง เกมนี้ผมเอาแค่3พอ3มันนี่ก็ถือว่าชนะแล้วนะเอาดีๆ โอเคน่าจะเปิดเครื่องนั้นหรือเปล่า ประตูบานนั้นอะ ผมว่าเขาไม่น่าเสี่ยงมาช่วยนั่นไงโอเค โอ้โห5 นาทีนะเกมนี้ เซอร์เขาเน้นที่จะซ่อมแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนตก phase อะ คือพอแขวนใครได้1คนปุ๊บคนนั้นตก phase 2ตลอดเลย เรียบร้อยครับเกมนี้ก็ถือว่าชนะอยู่ดีนะผมก็ไม่อยากไปอัดคลิปแรกเพิ่มใหม่ไงเพราะว่าอันนี้เป็นความรู้สึกครั้งแรกที่ได้เห็นเคียวไงก็เลยแบบว่าเอาเกมนี้มาลงแล้วกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมที่2กันต่อเลยมาครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่เรียบร้อยแล้วในด่านที่2สวนสนุกครับ ไป โอ้เกมนี้มีตัวดูๆกันเลยเนี่ยแต่ได้เป็นด่านไอ้นี่ด้วยนะสวนสนุกผมเลยเลือกที่จะหยิบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ย้ายร่างประตู เลือกที่จะเอาประตูมานะ แล้วเจอเป็นตัวพึ่งก่อนเลยไงกีกับวิทยาครับผม แล้วตีพึ่งไม่ได้ด้วย จะไปไหนเธอ โอ้โหพึ่งมารับ damage ไง ต้องรอ skill อีกตั้งหลายวิเลยเนี่ย เหยียบไม้ไปก่อน ถือว่าเคลียร์ทีละอย่างนะ โอเค โอเค เฮ้ย มาแล้วไง หมูป่าซิ่งของเรา ตอนแรกนึกว่าเซอร์2คนนะที่ไหนได้มันมีหมูป่า เดาปะล่ะ กดไฟวิวช้านะ พลาดครับ ผมเลยจะเล่นก่อนเลยเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นแจ็คนะ โอเคเขาตกเฟส2ไง เรียบร้อยแล้วเปล่ามีคนมาอีก1คนแล้ว โอเค คนนี้คือกีกับวิทยาแล้วเขาล้มแล้วผมจะปล่อยให้เขาช่วยหมูป่าไปเลยนะ เราเอาคนนี้สุดเลย จ่ายไม้มาดิสวยเลย เขาติดแรงเฮือกท้ายไปแล้วนะ โอเคคนนี้ออกจากเกมครับ เราจะไม่เสียเวลาไปไล่หมูป่าหรอกนะ แต่ถ้าเขาลงหมูป่าแล้วก็คุยกันหน่อยดีกว่า คุยกันหน่อยพี่ชาย เดินคนละลายกันนะเมื่อกี้ แต่ไม่น่ามีปัญหาครับ ล้มไปก่อนครับ เครื่องตรงนั้นน่าจะเป็นจิตวิทยานะเพราะว่าต้นเรือล่าสุดมาช่วยครับ โอเค จับลากคอมาก่อนเลย ลากขาไม่ได้ลากคอ ต้นเรือเหมือนจะอยู่แถวนี้นะ เครื่องนี้ครับเห็นรอย ต้องเทรดนะ เทรดอะคนป่าล้มครับ ไม่ค่อยดีนะ โอเคผมจะเอาแค่ทีละคนก่อนตอนนี้ ก็คือปล่อยเขานอนไปก่อน โอเคจิตวิทยาอยู่ไกลมากครับผมว่าคนป่าตายแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็มานี่เลย ไอหมอนี่ไม่มีเก้าอี้ให้มันว่ะ แต่เหมือนจะไม่ดิ้นนะ หมดใจแล้วหรือเปล่าโอเคดิ้นอยู่ ผมใช้ประตูไปแล้วด้วย ทันหรือเปล่า แล้วเขาก็ยอมแพ้ไปเลยตึงๆ เอา เกมที่2ก็คือจบไวไปแต่ผมก็แบบเอาเรื่องอีกแล้วไง เขาก็เลยเลือกที่ยอมแพ้เราไปเลยนะเก็บ4ตึงๆไปมาครับผมเกมแถมเกมแถมคลิปมันสั้นไปเมื่อกี้ผมไปนั่งตัดมาได้แค่12นาทีเอง แล้วก็ต้องมีเกม3ให้น้องๆดูหรือเปล่าไหนๆก็ตื่นเช้ามาดูแล้วมันก็ต้องแบบ จุใจกันหน่อยดิวะ แล้วเจอเป็นลูก้าก่อนเลยเหรอใช่ปะ เอ็งใครอ่ะ อ๋อไม่มีลูก้านี่ว่ะไม่มีนักโทษนะเกมนี้ นักแต่งเพลงเหรอ กระทืบไม้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยกระทืบคน โอเค หมดไปแล้ว2แผ่นด้านนี้ครับ ด่านนี้ผมไม่รู้ว่าผมเก่งหรือเปล่าด้วยตัวนี้ ปาดแบบบลูทูธไปก่อน โอเคผมว่าด่านนี้เราน่าจะเก่งนะ <laughs> เพราะว่ารอบมันค่อนข้างที่จะเตี้ยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอาดี กั้นหน้าต่างเลยครับเขาน่าจะพับไม้ตรงนั้นนะ <laughs> โดนหลอกโดนหลอกไอ้นี่ใจร้อน ใจร้อนนอนไหน ใจร้อนนอนเก้าอี้ครับ ไม่ต้องนอนไหนเลย นอนเก้าอี้ไปก่อน เครื่องหน้าสั่นว่ะขอไปดูหน่อยดิ ใครทำอะไรตรงนั้นอะ ขอญาต โหถ้าขโมยแผลได้นี่โคตรสุดเลยนะ นักข่าวมาจะตบหน้าได้ครับไม่เป็นไร ถือว่าเจ็บครับ เขาให้เด็กมาพับไม้เขาใส่วะ แต่มันไม่มีผลนะดิ เขากดไฟล์วิวไม่เป๊ะด้วยนะ ก็นอนไปก่อน แล้วนักข่าว ทำอะไร มีใครทราบไหม แล้วหมอมา น่าจะปล่อยให้เขาช่วยไปเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมตี โอเค ผมก็นี่จะมั่นใจในการตีครั้งนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วก็นั่นแหละ ตามสภาพครับ ดึงนักข่าวขึ้นมาแล้ว เหลือ2เครื่อง ต้องไปไล่นักข่าวนะ อยู่ซ้ายมือเราครับรีบเดินไปด่วนๆเลย จะวิ่งขึ้นบ้านใหญ่หรือเปล่า แล้วโดดเลยครับ จังหวะนี้ก็ปาดรอเลยครับแต่เรียกเด็กมาช่วยแน่นอนฮะเพราะว่าเป็นทางแคบๆนะ เฮ้ยลมยังไม่มา ไม่ได้มอง ว่าลมยังไม่มาครับเมื่อกี้ก็เลยตีลมแทนโอเคสวยละ ผมจะเอาเข้ามาแขวนตรงนี้นะมันเป็นทางโล่งช่วยยากครับ ถ้าเราเห็นคนจากระยะไกลก่อนเรียบร้อยแน่นอน เขาอาจจะเลือกที่จะซ่อมแทนหรือเปล่า เกมนี้มีทรงเสมอขึ้นมาแล้ว แล้วก็ทรงเก็บ3ด้วยนะ มาแล้ว ฮาลาบาลวย ผมเอาเลยดีกว่าปะ อี หือมันโดดข้ามไงก้าวข้ามความเจ็บปวดไง โอ้แล้วมันช่วยจริงเลยเหรอ ผมนึกว่ามันมีอีโก้ไง ถ้ามันช่วยจริงก็แย่แล้วครับ ไม่ค่อยสวยแล้ว ผมว่าเกมนี้เจ๊งแน่นอน มันก็ออกอะเนี่ยแต่ว่าไม่โดน ล้มแล้วก็เครื่องติดอ่ะ ถูกกว่าจะเช็ดเลือดเสร็จ ขอร้องเลยเพื่อน ช่วยแบบว่า เร็วกว่านี้นิดนึง ห้องวีอยู่ด้านนี้ครับ ตรงนี้เลย มาตอนรับคนพิเศษอย่างนาย เหมือนเขาจะหิวนักข่าวอยู่นะตอนเนี้ย โดนเรียกเหรอ เฮ้ยโอ้กดอุ้มแล้วนะ กดอุ้มแล้วนะ <laughs> ลุกทัน พลาดครับหมอเขาหม่งเกินว่ะเมื่อกี้ เขาเลยพลาดนะ เครื่องไหนเสร็จไม่รู้ผมไม่ได้มองด้วยเมื่อกี้ ออกไปแล้วเกมนี้ก็ได้3นะเกมแถมของเราเก็บไป3ไม่แย่ครับไม่แย่โอเค แต่เกมนี้ผมก็มีจังหวะพลาดด้วยเหมือนกัน เราไม่ได้แบบว่า perfect play สักเท่าไหร่แต่ก็สวยแล้วครับเก็บ3ไปในเกมที่3นะ ก็ถือว่าแวะมาเล่นให้ทุกคนดูอีกรอบไงคลิปมันสั้นเกินโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ